สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC นะคะ ทั้งแฟนเพจแฟนช่องนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
แล้วไปตะกัดอยู่หรอกเพราะว่ามันลงไว้ที่กูเนาะ ได้หนึ่ง
คุณแม่เพิ่นกลับไปหาเกี่ยวหญ้าให้ควายนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนเนาะ
ว่าแม่ก็ว่าเด็กจะมาทำบนนาให้เขาตามให้ตามเขาตรงเป๊ะ
สวัสดีจ้าแม่มา
ยายกล้วย
นั่นอีแม่ไปเอาหญ้าให้ควายพี่น้องเฮ็ดเพื่อ
จ้า
ขยันกันหน่อย
อีแม่เฮ็ดเพื่อ
จ้า
FC ได้นี่มาเอาอันตัวเลขอะเพิ่นก็สิแบ่งปันคือเก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
เฮ็ดไปแล้วบ่แม่
ไปทางใดดีแม่
อาไปฮะ
เฮ็ดไปแล้วเนาะ
เฮ็ดไว้แล้ว
บ่แต่ว่าอยู่ในบ้านบ่
ข่อยทามุเจ้าตะเวนอยู่
โอ
ว่าสิมาตะเวนเอาโทรศัพท์ไปซ่อมอยู่แม่
้
บ่
โทรศัพท์ก็ห่างแล้ว
บ่
นะคะ
ไปทายปุยเพิ่นเบิ่งอยู่
ครับไปอยู่คุณอามาเอากระปูเขาได้แม่
บ่
แม่เอาตำรามาทางนอกเด้อ
เอาใส่เอานี่บ่เอานี่บ่
คุณนะเอาอยู่กระปูนี่นะ
เดี๋ยวกระตาก่อนเนาะโอ้เสียผ้ากระตุกเก้าเดือนมีตัวไม่กัน
เดี๋ยวหนูไปถ่ายอยู่หันแม่ไปเอาเลขก็ได้
เอาตัวนี้นะแม่ จะเข้ามาศาสตร์ดี
มาเอาน้ำปูนี่เนาะเดี๋ยวเขียนไว้เอาล่ะ กล้วยเนาะน้ำ
อันนี้บ้านแม่น้อยนะคะแม่เลี้ยงเป็ดน้ำบ่ แม่เลี้ยงเป็ดน้ำ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงควายมีไก่น้ำอยู่บ่แม่ โอ้มีควายพร้อม พาพี่น้องไปเบิ่งควายแม่หน่อย แม่หน่อยกำลังมา เบิ่งปูพร้อม เด้อจอมปลวกของปู นั่น จอมปลวกของปูนะคะ ชัดค่ะแต่เน็ตหลุด 2-3 ครั้งแล้วนะคะเอาเหรอ อ๋อ เสียงชัดภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เอามามองนี่สัญญาณมันบ่ค่อยมีไหม คือเป็นแนวนี้แหละบัดนี้พี่น้อง มาดู ควายเป็นตะฮักตะฮัก ว่าจะไงคะ ก็ตะฮักแท้
เป็นราชินีฝั่งโขง
<laughs>
ราชินีฝั่งโขงเด็ดฉายาไม่หน่อยไม่หรอกเพราะว่าแม่นมากนะครับ
เดี๋ยวเปิดไฟ
รอแป๊บนึงนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ กับแม่น้อยนะครับ
มองนี่เราเหมาะที่สุดแล้วพี่น้อง
แม่แนมทางอยู่บ่เห็น
มองนี่สัญญาณดีดี
โอ้คุณแม่ก็รออยู่เนาะครับเนาะ
แนมทางเยอะ
อ่ะ
ออกมาตาเว้นอยู่ครับไปส่อมโทรศัพท์เก็บตังค์
บ่
มาตะเวนอยู่โทรศัพท์มันบ่ดีแม่
ครับ
อ่ะ
แม่น้อยสวัสดีครับแม่
โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า <laughs> ใส่เสื้อตัวนี้ล่ะ
ครับ
เนาะ
ตัวมานบ่ครับแม่
จ้า
ตัวเนี้ยตัวมาน แม่บ่ผาดเนาะแม่เนาะไปขอปูเพิ่นให้อีดี
จ้า
เป็นวันของปูแม่นดีๆเมื่อวานนี่
นี่รัฐบาลไทย
3993นะครับ อ่ะ FC หลายๆท่านเพิ่นว่าบ่กลับบ่แม่
อ อกไว้ก็ กลางคืนเขียนไว้ยามมื้อเช้าจังมาจับ หิวนอน
เขาตัวเน้นพร้อมเนาะแม่เนาะตัววงกลมเนาะ
จ้ะ อันนี้ยัง82คือมาออกใส่ตัวเก่า
ครับ
เนาะ
สามสองงวดแล้วนะครับ
เลขออกแต่ตัวเก่าเนาะ
มาสร้างปิ่นแท้
สองงวดแล้ว
แมน มันคือมากออกตัวเก่าแท้ฮะ
93ก็มาอีกเลยเฮ้ยสิมาเป็น93ติบัดนี้
ค่ะ
นี่แต่ว่าให้ก็ให้ไปแต่ละเห็นอยู่สูตรเพิ่นเนาะ
ค่ะ
นี่
หาย 93 มันออก 39 เนาะแม่เนาะ
นี่สามตัวก็ให้ เจ้าเขียนบ่
ครับ
สำหรับงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ
แม่น้อยเขียนแล้วไว้แล้ววังเว้นหั่น
ให้เบื้องต้น ต้นตำรับของแม่น้อยก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะหลอกให้นะครับ เพราะได้ต้องเปลี่ยนสายาคุณแม่ใหม่แล้ว เป็นราชินีฝั่งโขง
เจ้าแม่หวยลาว
บ่แล้ว
เจ้าแม่หวยลาว
ตัวนี้สีแดง
ราชินีฝั่งโขงเนาะ เพราะว่าให้แม่นมากนะครับตำราของแม่น้อยนะครับ
คุณอำนวยบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ คุณ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่
ภาพชัดเสียงชัดไหมพี่น้องคอมเมนต์ให้หน่อยด้วยจ้า
ขอปูอีกยังแม่
ยัง
บอกไปขอเพิ่นด้วยครับเด้อ
เพราะว่าแม่ ขออยู่
เพราะว่าปูขอเพิ่นก็ให้
ขอ
เป็นวันของปู่วันศุกร์แห่งเป็นวันของปู่เลยวันศุกร์
มื้ออื่น
ครับ
เนาะ
ครับ
แม่นแม่
มื้ออื่นยังขอกัน
เพราะว่าศุกร์ที่ผ่านมาของปู่เข้าตรงเป๊ะเลย
แม่น แต่ว่ากลางเว้นแม่ก็บอกอยู่ดอกว่า
สวัสดีค่ะ คุณนพรลดา คุณนพลดานะคะ สวัสดีนะคะ
วันนี้มาล่วงหน้า1วัน เพราะว่ายาน FC เพิ่นบ่เห็นนะครับ
จ้า
ก็เลยมา
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ด่วนๆนะครับ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ
วันนี้บ่ได้มา บ่ายเด้มื้อนี้มาค่ำเลย
จ้า
ค่ำแล้วพี่น้อง
บอกเพิ่นกลับแล้วแม่เด้อบัดนี้
<laughs> ครับ
4004มาหลายเด้แม่หากบ่เฮ็ดกลับให้
ครับ
เที่ยว่าให้เพิ่นกลับเอง4004มันกลับกัน มันหลายอยู่
อืม
แม่ก็ได้ให้แต่40บ่เฮ็ดกลับให้นำ
อ่ะ3ตัว128 340 2ชุดนะแม่เนาะ
จ้า
เอาพิจารณาไว้นะครับ แต่ส่วนมากของคุณแม่น้อย
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นลาววันที่30นะคะ
เนี่ยจะไปเขียนมาถี่อยู่ ใจเย็นเด้อ อันนี้26นะครับชุดสุดท้ายนะครับ ชุดเน้นของแม่จะมี 40 นะครับ 51 92 67 เดี๋ยวขึ้นข้างหน้าให้นะครับสำหรับชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับ ตัวกันหามตัดสินนะครับเด้อ3493 และ 26 นะครับ 26ด้วยครับเดี๋ยวมัน 28 นะครับ ถูกต้องเนาะแม่เนาะ
อยากเหมือนแต่ว่าบ่กลับ
เขียนไอ้ตัวสีแดงๆอันนั้นไม่แน่26 นั่นเลข26นั่นเอาสีแดงๆแถบใหญ่ๆมันจังชัดเจนนั่นล่ะ
ตัวใดล่ะ 26 นี่บ่ 26เด้อชุดนี้บ่เป็น28นะครับ
เป็นหยังเห็นชัดอยู่26นั่นล่ะ คันมันสิออก28เขาก็สิถึกอีกแล้วมันสิออกมาแรงนี่ล่ะ
เอาแม่บ่เสียเวลา
ก็สิให้128 มันอยู่ถึงตัวออกเด้อ
ครับ คุณแม่ให้แล้วนะครับ ตำลาวเนี่ยแม่ผมลืมแค่มันถี่ฮะ
<laughs>
แน่
30นะแม่เนาะ
ลืมดูแน่บุญธรรม
จ้า
30นะครับ
<laughs> ลืมดูดัน
30สคนะครับ67
ตำลาวของแม่น้อยนะคะท่านผู้ชม
ครบสูตรเต็มสูตรไม่มีคิดบาทเนี่ย
ได้ล่ะ
แม่โชว์ FC เบิ่งเลยนะครับ
แม่เบิ่งกัน บ้าน
ถูกต้องเนาะแม่เนาะ
บ้าน3 4 บ่มี
ครับ
ถูกต้องนะคะ
มาตามต่อเป็นงวดที่2ของปู แม่อย่าลืมขอปูเพิ่นเด้อให้ต่องวดเนาะครับเนาะ
จ้ามื้ออื่น
เพื่อ FC ให้เพิ่น
มื้อนี้ก็บอกอยู่
FC เพิ่นได้โชคดีต่องวดนะครับ
จ้า
เดี๋ยวขยายกล้องให้ก่อนเด้อพี่น้อง
แต่วันศุกร์ส่วนมากจะเป็นมือของปูไว้ส่วนมาก ปูเพิ่นจะให้ตรงตรงมือวันศุกร์นะครับ ให้กลับคือเก่าอยู่บ่แม่นี่
อ๋อ กลับ
ให้กลับเนาะครับเนาะ
จ้า
ให้ไปกลับเด้อครับเด้อตัวกันก็ห้ามตัดทิ้งนะครับ
เพราะว่า มันกลับหลายแม่บ่เฮ็ดกลับให้
ครับ ตัวเน้นที่วงกลมสีแดงนะครับจะมี 40 51 92 และ 67 นะครับตัวกันจะมี 34 93 และ 26 นะครับนี่เป็นตัวกันแม่หน่อยว่าห้ามตัดออกด้วยครับเด้อ
พี่น้องเห็นชัดป่ะค่ะใครไม่เห็นคอมเมนต์มาได้ใครไม่เห็นคอมเมนต์มาได้นะคะ สำหรับตำลาวนะคะของแม่น้อยนะคะวันที่30สิงหาคมพ.ศ. 2567 งวดที่ผ่านมาวันที่28นะคะให้93มันออก39นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ห้ามพลาดนะคะ สำหรับตำลาวนะคะ เด่น4รอง0เด่น4รอง0จับคู่40 51 92แล้วก็67 34 93ยังมานะคะงวดนี้93แล้วก็26นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น26นะคะแอดมินเขียนคล้ายๆ8นะคะแต่ว่าจะย้ำไปที่26นะคะ ถูกต้องป่ะแม่
จ้าถูกต้องอยู่
ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะ แบ่งปันนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นพร้อมเพย์นะคะ 0887457586 นะคะ ID Line นะคะ ST3251 นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องจ้า เฮงๆ ปังๆรวยๆจ้า แคปหน้าจอแล้วเนาะพี่น้องเนาะสุขๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ
จ้า <laughs> บอกกลับน้ำ
จับคู่แล้วนะคะ
FC
อย่าลืมไป
ก็ได้
หลายๆท่านนะครับเพิ่นก็ว่าอยากดูตัวเลขขนมไทยของคุณแม่น้อยแม่ช่วยเพิ่นบ้างนะครับ
กลับนะคะ โซ่ขนมไทยแม่
เพราะว่ามันจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับมันนี้ก็ไก่มือวันนี้เป็นวันที่
กันพลาด
28นะครับ28แล้วนะครับโอ้29นะครับ29 สิงหาคมนะครับก็คิดเมื่อกี้ขอโทษด้วยครับ
เว้ากับพิษเขียนกับพิษพี่น้องแต่ว่าให้เลขมันถึกเด้อ
ปูบรรหายแล้วนะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ อันนี้จะเป็นตำไทยนะคะท่านผู้ชม
บอกปูคือเก่าหั่นละ
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ
สำหรับตัวเลขตำไทยนะคะของแม่น้องเดี๋ยวจะฝากรับด้วยแม่แป๊บหนึ่ง
ตำไทยแม่น้อยนะครับ
จ้า
มี 7ชุดเหมือนเดิม
รอสักครู่ ใครโทรมาหาแม่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
<laughs>
สำหรับขนมไทยของแม่น้อยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อ่านให้แน่บุญธรรม
สรุปตัวเลขที่คุณแม่เน้นให้นะครับด้วยวงกลมสีแดง 78 90 39 89 นะครับ ตัวกัน 77 29 และ 18 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวมี 2 ชุด 978 และ 756 นะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตำลาวและขนมไทยแม่น้อยนะครับ แม่รับโทรศัพท์
ไล่
ขอบคุณค่
กันครับ FC โทรมาแล้ว
ไล่ใดน้อโทรมา
ะ
ครับ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ